ถ้ำเขาบินนะคะ ค่าเข้าผู้ใหญ่ 20 นะคะ เด็ก 10 บาทค่ะ ข้างทางนะคะ ลิงเยอะเหมือนกันนะคะ
เลี้ยวขวาใช้เวลาเดินชมไม่เกิน 40 นาทีนะ
ก็ก้อนหินเอาไว้นั่งเล่นไงลูก
ค่าบัตรค่าตั๋ว 20 บาทเองนะผู้ใหญ่ นะเด็กก็10 บาท
เข้าสิเข้ามาตามแม่มา
ทางปากถ้ำนะคะ มีคนมาเสนอแบบว่าจะขอแนะนำทางนะคะ แล้วแต่เราจะสะดวกจะให้เท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าถ้ามาข้างในมันมืดมากให้เอาไฟฉายกับพัด
เหนือเขาบอกต้องใช้พัดนะ
เพราะว่ามันจะร้อนมากนะคะ
เขาบอกต้องใช้พัดมันร้อน
เขาแนะนำมาว่าให้เอาไฟฉายกับพัดเข้าไปด้วย แต่เราไม่ได้เอาอะไรเข้าไปเลย เราจะลองเข้าไปก่อนเรามาครั้งแรก
เหนือลูกร้องอ่ะ ไม่มีอะไรลูก ข้างในสวยลูก พี่โอ๊ตรอย่าสมด้วย อันไหนจับโลกเอาไปกับพ่อ แม่สมไปได้ไหม โอ้ย
มืดจริงค่ะ มืดมาก มืดมากเลยค่ะ
เนี่ย เหนือแม่สมไปได้ป่ะ ทางนี้แม่ทางนี้ สมไม่ไหว
เข้ามาแล้วค่อนข้างที่จะอึดอัดมากเลยค่ะ
มาแม่มาจับหนู มีไฟนะลูก เนี่ยหินย้อยเนี่ยเห็นป่ะ ข้างบน
เฮ้ยที่นี่เขามีไฟนะไม่เหมือนที่ ราชบุรี
ที่เราไปอะไรหุบป่าตาดอะ
ดีนะมันน้อย มันมืดกว่าเยอะอีก
ดีนะคะ ที่นี่ยังมีไฟส่องสว่างบ้างนะคะ
เดินไหวป่ะแม่
ไหวไหวแล้วมันมืดมันมืด
เดินเลยเดินเลยไม่มีอะไรข้างหน้าเดินได้เลย มันเป็นแค่อิฐ เดินตรงยาวได้เลย
เห็น
ระวังหัวนะมีหินย้อย ตรงนี้มีหินย้อย
ข้างบนเห็นไหม
โอ้นี่ข้างบนเป็นอุโมงค์แม่ดูข้างบน ว้าว ว้าวโอ้ มาแม่เข้ามาตรงไม้ตรงนี้ แม่เดินหนูเดี๋ยวหนูตามหลังให้
เขาก็มีพัดลมให้เป็นบางจุดอยู่นะคะ มันก็คือดีอะค่ะ
ได้ป่ะ ตรงไปตรงๆเดี๋ยวถ้าเกิดเอียงมามันจะมีหินไงต้องตรงอย่างเดียว
พี่ออกตรงนี้สวย
เออ ได้ปะ ไอ้ตรงเนี้ยสวยเนี่ยแม่
ใช่ตรงนี้สวย
เออตรงเนี้ยสวย
มีที่จับอะไรอะ
ตรงเนี้ยก้มนะก้มนะก้มนะ เดี๋ยวก้มก้มไว้ก้มอีกก้มอีกแม่ก้มอีก ก้ม
ไปไหนมาตามเหรอ
เอาแม่ก้มนะ ก้มเยอะก้มเยอะ เยอะเลยอันเนี้ยเยอะ ก้มอีก เอาไป ตรงตรงอย่างเดียวนะ
เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยสวยอะเฮ้ย สวย
น่าจะเข้าได้นะ เข้าได้ แต่มันมืดจังไม่มีไฟ มาตามทางของนี่แหละ ตรงอย่างเดียวอย่าเอียงซ้ายเอียงขวานะแม่ เพราะมันมีหิน ตรงตรงตรงเลยตรง ตรงตรงได้ตรงตรงตรง ตรงมาตรงตรง ตรง ก้มหัวนิดนึงนิดนึง อ้าวตรงเลย อ้าวเดี๋ยวเตรียมก้มหัวนะ ก้มก้มก้ม เนี่ยมะปรางตรงเนี้ยมีไฟเนี่ยสวยเนี่ย แม่ถ่ายป่ะตรงเนี้ยสวยเนี่ย เนี่ยแม่ตรงเนี้ยมีไฟด้วยถ่ายรูปป่ะ ตรงเนี้ยมีไฟ
เด็กมันเดินจ่อยเลย
ตรงกลางเลยนะ เดินตรงกลางไปเลย ตรงไปนะตรงไปนะ ตรงเลย ตรงตรง
ยังไม่มาเป็นคู่จ่อย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวล่วงไปข้างล่างอะไรเนี่ยตรงเดียวเลย ลื่นนะแม่ค่อยๆเดิน เดินเบาลงเบาลงไม่มีน้ำ เบาลงนะเบาลงนะ แล้วกี่ห้องแล้วเนี่ย
ไม่นับ เดี๋ยวมันมาไม่ไหวแล้วมั้ง นะ
ตรงนี้ต้องหยุดก่อนลื่นแน่นอน ตรงนี้เป็นทางลาดให้พึ่งนะ กี่โมงแล้วล่ะ
กลับเลยก็มามืด
ตรงนี้ค่อยออกมาต่อ
6 โมง4 โมง 4 โมง
ตรงเนี่ยเดินตรงๆแม่เดินตรงนี้เหยียบมางี้หน่อย
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย ออกแล้ว แต่มันร้อนอ่ะ
เหนือเบาเบาร้อนหน่อยร้อนหน่อย
ไปทางไหนล่ะ
ให้นี่ให้นี่ มันคือเดินข้างล่าง
เอาไรพีมาเหนือ
ไปกับโอ๊ตอะ
ทางออกละ บอกมี8ห้องอันนี้ห้องที่7แล้วเนี่ยห้องที่7มีนางหลับอยู่
เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเขายังห้อง ตรงนี้เย็นไหม
อืม ลม
น้ำไม่กลัวแล้วเหรอ
เงียบไม่ร้องเลยนะ
แม่เอาเหยียบซ้ายอีกหน่อย
ไม่ร้อง
เออ
อืม